และไข่มุกทำเอง ใส่จุกๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปันชวนอร่อยกับวิธีการต้มไข่มุกให้นุ่มหนึบ อยู่ได้นานไม่คืนตัว รสชาติอร่อยมากๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิธีการต้มไข่มุกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เตรียมน้ำใส่หม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดแก๊สไฟแรง ตั้งน้ำให้เดือดก่อน ปิดฝารอเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วก็เราจะเอาไข่มุกเนี่ยใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็คนไข่มุกนะคะ ให้เขาไม่ติดกัน คนเบาๆแบบนี้ค่ะ เราคนเพื่อไม่ให้ไข่มุกจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ไม่ให้ไข่มุกเนี่ยเขาแตกด้วยนะคะ เราจึงต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ เม็ดไข่มุกจะได้เป็นเม็ดสวย ใช้เวลาต้มไม่ถึง10นาทีนะคะ ไข่มุกก็นุ่มอร่อยแล้วค่ะ เราไม่ต้องต้มนานไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละแล้วก็บานย้วยไม่สวยไม่อร่อยนะคะ เจ๊ปานก็จะตักมาใส่น้ำสะอาดนะคะ นำมาแช่น้ำสะอาดให้เขาเซ็ตตัวก่อน ผ่านการล้างน้ำ2น้ำนะคะ การล้างน้ำเนี่ยช่วยทำให้เม็ดไข่มุกเนี่ยเขานุ่มหนึบ คือรสชาติของแป้งเขาเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดเมือกของน้ำแป้งที่ต้มด้วยนะคะ เราก็จะได้ไข่มุกที่แบบว่าเก็บได้นานไม่เสียง่ายด้วยค่ะ เสร็จแล้วเพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้เก็บได้นาน แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไข่มุกเนี่ยควรทานวันต่อวันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าจะเก็บเนี่ยก็ไม่แข็งไม่เสียรส แล้วก็เนื้อนุ่มหนึบแบบนี้เลยค่ะ และสูตรชงชาไต้หวันของเจ๊ปานก็แสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานก็ใช้ชาสูตรสำเร็จรูปเลย แค่ชงชาแบบใช้ผงนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ประมาณสัก3ช้อนชา เข้มข้นตามชอบเลย เขา 3 in 1 เลยค่ะ รสชาตินี่คือแบบว่าพร้อมที่จะชงทานได้เลย แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องผสมอะไรอย่างอื่นแล้ว รสชาติแบบชาไต้หวัน สูตรต้นตำรับอร่อยเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ ไข่มุกเรียบร้อยแล้ว ชงชานมเรียบร้อยแล้วเช่นกัน อากาศร้อนๆนะคะ เทนี่แบบโอ้โห ดื่มชื่นใจเลยค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ และไข่มุกทำเอง ใส่จุกๆเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห เดี๋ยวเจ๊ปานขอดูดน้ำก่อน สดชื่นมาก ส่วนเนื้อไข่มุกนะคะ ขอชิมหน่อยค่ะ หนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอเติมหน่อยนะคะ ทำกินเองใส่เยอะๆเลย เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย เป็นเมนูหวานเย็นที่เราทำกินเองที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ